ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับพบกับผม bggaro รีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะผมก็อยู่กับกล้อง Action Camera นะครับ SOOCOO นะครับ F เก้าหนึ่ง อาร์ นะครับตัวนี้นะครับ โดยความพิเศษของเจ้ากล้องตัวนี้นะครับก็คือ อาสามารถที่จะทัชสกรีนได้นะครับ แล้วก็ ถ่ายได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปร่างโดยทั่วไปนะครับรอบๆนะครับมีปุ่มด้านข้างสองปุ่มด้านบนหนึ่งปุ่ม ด้านหน้าอีกปุ่มหนึ่งนะครับผม ยี่ห้อ SOOCOO นะครับ ฝาปิดแบตนะครับ ก็จะเป็นแบบถอดแล้วหลุดออกมาอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับตัวแบตเขาอยู่ข้างในนะมีที่ให้ดึงออกง่ายๆนะครับ แบตก็มาตรฐานทั่วไปครับผม เห็นไหมครับ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ หนึ่งพันห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ปิดเข้าไปคืนนะครับผม โอเคนะครับ มาดูในส่วนของกล่องนะครับ หน้าตากล่องเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับกล่องของเขานะครับ SOOCOO นะครับด้านหน้าก็เขียนชัดเจนนะครับ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส Touch Screen Remote Control นะครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับนี่คือกล่องนะครับ ส่วนของแถมที่อยู่ในกล่องนะครับ ก็นี่เลยนะครับผมก็เยอะนะครับ เห็นไหมครับ มาตรฐานเลยนะครับผม อันนี้ก็ขอข้ามไปนะข้อส่วนใหญ่ก็มาตรฐานอยู่แล้วนะครับใครเล่น Action Camera มาก่อนก็จะทราบกันดีนะครับผม จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเจ้ากล้องตัวนี้นะครับคือต่อไมค์ได้ด้วยนะครับ โดยไมค์ที่ใช้ก็จะเป็นไมค์ลาวาเลียลักษณะนี้นะครับ ตัวแจ็คเนี่ยจะเป็น Micro ยู เอส บี นะครับเราก็เสียบเข้าไปที่ช่องตรงนี้นะครับ เห็นไหม นี่นะครับง่ายๆอย่างนี้นะครับผม เสียบแล้วก็ใช้ได้เลย นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาไปทดสอบให้ชมกันอีกทีนะครับ เอาละเดี๋ยวตอนนี้ ผมจะมาเปิดนะครับให้ดูกัน นะครับ ก็กดปุ่มค้างไว้ นะครับยี่ห้อขึ้นมาเลยนะครับ SOOCOO แล้วก็จะมีเสียง นะครับ โอเคนะครับในส่วนของทัชสกรีนนะครับ ก็กดดูได้เลยนะครับเห็นไหม โหมดต่างๆนะครับวิดีโอ slow motion time lapse นะครับแล้วก็ loop นะครับ แล้วก็ photo mode นะครับตั้งเวลาถ่ายแล้วก็ถ่ายรัว นะครับก็มีมาแบบครบๆนะครับผมในหน้านี้นะครับ อันนี้ผมก็เลือกเป็นถ่ายวีดีโอไว้นะครับ มีสัญลักษณ์รูปไมค์ที่หมายถึงว่า ที่หมายถึงว่าเรา บันทึกเสียงด้วยนะครับ อันนี้นะครับกดรูปฟันเฟืองนะครับ ก็มีการตั้งค่าต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่อง ความละเอียดของวิดีโอนะครับ อันนี้ผมตั้งอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ก็เลื่อนขึ้นมานะครับ ก็มีถึง โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ นะฮะ แล้วก็ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ นะครับ ด้านล่างเลื่อนลงมานะครับ ก็ มี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ สองร้อยสี่สิบ เอฟ พี เอส ก็มีนะครับ จะไปถึงน้อยสุดนะครับ ก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ แต่ด้วยความที่ผมชอบใช้ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส มากกว่านะ ผมจะตั้งตัวนี้ไว้เป็นค่า default นะครับ ตอนนี้นะครับ เมนูตัวที่สองก็เอาไว้สำหรับลดการบิดเบี้ยวของขอบภาพนะครับ ติ๊กไว้หรือไม่ติ๊กไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับ ว่าเปิดกับปิดมันต่างกันยังไงนะครับผม โอเค white balance นะครับ นะครับ ความสว่างนะครับ ไอ เอส โอ นะครับ คุณภาพของวิดีโอนะครับ แล้วก็ลาย น้ำบนตัววิดีโอนะครับ ก็คือพวกวันที่เวลานะครับ ประทับไหม นะครับ แล้วก็การบันทึกเสียงนะครับ เราสามารถเลือกที่จะไม่บันทึกเสียงได้นะครับ โอเค มาดูในส่วนต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการกลับ ภาพนะครับของเวลาถ่ายภาพนะครับ แล้วก็มี Wi-Fi เปิดปิดนะครับ โอเค มีอัตราการกระพริบความถี่หลอดไฟนะครับ อันนี้ก็ตั้งเป็นออโต้ไว้ นะครับ แอล อี ดี แสดงสถานะนะครับ Screen Saver นะครับ ปิดอัตโนมัติไหม Sleep Mode นะครับ แล้วก็ตั้งค่าปุ่ม นะครับ แบบว่าการตอบสนองของปุ่มนะครับ ตัวนี้ ภาษานะครับ ก็ลองเลื่อนดูครับ มีไทยนะครับผม แต่ว่าไทยนี้ สระค่อนข้างที่จะ ลอยเคว้งนะครับ เห็นไหมครับ สระไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นก็ ใช้ภาษาอังกฤษเหมือนเดิมดีกว่านะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านล่างก็มี driver info นะครับ มี format มี format เครื่องล้างเครื่องนะครับ โอเค นะครับ ถ้าเราปัดลงมานะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์เปิดปิด Wi-Fi เหมือนมือถือ Android เลยนะครับ ติ๊กเปิด Wi-Fi ได้ เปิดปิดเสียงนะครับ แล้วก็มีล็อก ล็อกได้ด้วยนะครับ แล้วก็ปลดล็อก ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็จะไว้เพย์วิดีโอที่เล่นนะครับ เราก็เลื่อนดูได้นะครับ อาจจะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ข้อเสียของกล้องตัวนี้นะครับผม อ่าก็คือเขาไม่มีระบบกันสั่น มาให้นะครับ ก็คือไม่มีซอฟต์แวร์ที่ ช่วยในเรื่องของกันสั่นนั่นเองนะครับ แต่ปัญหานี้จะหมดไปนะครับ ถ้าเรานำกล้องนี้มาใช้แบบตั้งนิ่งๆกับขาตั้งกล้องนะครับ หรือ หรือใช้ gimbal นะครับ เข้ามาช่วยนะครับ ใช้ gimbal นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือปัดขึ้นปัดลงนะครับทีนี้ปัดซ้ายบ้างอ่ะ ปัดซ้ายเนี่ยจะเป็นโหมดถ่ายภาพนะครับเห็นไหมครับจะเข้ามาเป็นโหมดถ่ายภาพละ ก็เลือกได้ นะครับ ว่าจะเอา ถ่าย เท่าไหร่นะครับผมตั้งไว้ที่สิบหก ล้านพิกเซลนะครับไม่ต้องตั้งมากถึงสี่สิบแปดหรอกครับ นะครับเป็นมาตรฐานก็พอละเนาะ ส่วนใหญ่ถ่ายมาส่วนใหญ่คนก็เอาอัพลงโซเชียลนะครับไม่ได้เอาไปล้าง โอเคนะครับ อันนี้ก็ในโหมดถ่ายภาพนะครับถ้าเราปัดซ้ายอีกทีล่ะ ก็จะกลับมาเป็นโหมดวิดีโอนะครับถ้าเราปัดขวา ก็เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นโหมดถ่ายภาพนะครับปัดซ้ายปัดขวานะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ย เวลาเราเลือกโหมดไหนก็ตามนะครับมันก็จะมีให้ตั้งค่าโหมดนั้นๆนะครับ อย่างเช่นโหมด slow motion นะครับ เราก็มากดลงรูปฟันเฟืองเนี่ยเราก็มาเลือก ได้ว่าจะเอา ความละเอียดที่เท่าไหร่นะครับ ก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ซี เอ็กซ์ นะครับอันนี้ถ้าก็เดี๋ยวผมไปทดสอบให้ดูเป็นคลิปแยกต่างหากนะครับ อ่านะครับ เลือกโหมดใหม่โหมด loop โหมด loop คืออะไรก็ loop เช่นถ่ายไปแล้วการ์ดเต็มมันก็จะลบ คลิปแรกที่ถ่ายออกแล้วก็ถ่ายคลิปใหม่ลงไปนะครับ ไม่มีอะไรนะครับก็เหมาะสำหรับเอาไปใช้กับเวลาเป็นกล้องหน้ารถนะครับลักษณะนั้นนะครับผม Time Lapse นะครับก็ถ่าย ได้ถึง โฟร์ เค นะครับ Time Lapse นะครับ นี่นะครับแล้วก็มาตั้งรายละเอียดพวกเวลาอะไรต่างๆนะครับ นะครับอันนี้ก็น่าจะคุ้นๆกันดีนะครับสำหรับคนที่เล่นกล้อง Action Camera มาก่อนนะครับ มันก็จะมีโหมดฟังก์ชันต่างๆเหมือนเหมือนกันหมดนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่จะต่างกันก็คืออ่า ราคาแล้วก็คุณภาพของวิดีโอของไฟล์ที่ได้นะครับว่าจะ คุ้มค่ากับราคาไหมนะครับส่วนใหญ่เราก็ อยากจะได้กล้อง Action Camera ที่ราคาถูกแต่ว่า ภาพที่ได้คมชัดถูกต้องไหมครับ นั่นก็นั่นแหละครับก็เดี๋ยวผมจะไป ในส่วนของถ่ายให้ดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ นะครับอันนี้ไม่มีอะไรละ นะครับขอข้ามเรื่อง Wi-Fi เรื่องการใช้รีโมทไปอันนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับเดี๋ยวจะไปทดลองใช้งานจริงกันเลยนะครับผม โอเค นะครับถ้าเรากดปุ่ม โอเคค้างไว้นะครับก็จะขึ้นแบบนี้ นะครับ ก็ สามารถลัดเข้าไปที่เมนูตั้งค่าหรือเมนู สำหรับดูภาพ ได้เลยนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับสามารถเลือกลบได้ สำหรับตัวการ์ดนะครับผมก็มาตรฐานนะครับเราก็ ใช้ Micro เอส ดี card ทั่วไปนะครับ อย่างตัวนี้ก็ใช้เป็น Samsung นะครับ หกสิบสี่จิกนะครับผม เหลือแหล่นะครับหกสิบสี่จิกนะครับถ่ายได้สบายๆจนแบตหมดก็ยัง ได้เรื่อยๆนะครับเราต้องก็สามารถต่อ ไฟแล้วก็ ถ่ายไปด้วยได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไป ดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับว่าถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับผม ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ one two three นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไมค์ในตัวกล้องนะครับ ซึ่งผมที่อยู่ด้านหลังกล้องนะครับกำลังพูดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองย้ายไปด้านหน้ากล้องนะครับ ว่าเสียงจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเสียงนะครับจากบริเวณด้านหน้าของตัวกล้องนะครับ ซึ่งผมก็กำลังพูดอยู่นะครับ โอเค test one two three หนึ่ง สอง สาม นะครับ เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีเสียงหมาเห่าเข้ามาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้นะครับ ผมก็จะมาลองนะครับ ใช้ไมค์นะครับ Lavalier นะครับ เป็นแบบ Micro ยู เอส บี นะครับ ลองเสียบเข้าไปนะครับ ดูซิว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้นะผมก็ได้ทำการเสียบไมค์ Lavalier เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะกดบันทึกนะครับผม โอเคนะครับ เริ่มบันทึกแล้วนะครับ นะครับ ผมก็จะลองพูดดูนะครับ ว่าเสียงที่ได้จะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค test one two three หนึ่ง สอง สาม โอเค test one two three หนึ่ง สอง สาม อันนี้นะครับ ไมค์ผมก็จะเอาไว้จ่อๆปากนะครับ ทีนี้ครับ ผมก็จะลองเอาไมค์มาไว้ตรง ด้านล่างนะครับ ตรงขอบเสื้อ นะครับ ยังไงบ้างครับ โอเคนะครับ โลโลหนึ่งสองสาม test one two three หนึ่งสองสามนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเสียง ที่ได้จากไมโครโฟน Lavalier นะครับ นะครับเห็นไหม ดูนะครับ นะครับก็นะครับลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าเสียงดีไม่ดีอย่างไรนะครับผม นะครับไมค์ตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับ โอเค one two three ครับผม
สวยมากนะคะ ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะแวะมาชมการแสดงของน้องๆนะคะ ซึ่งขณะนี้ก็เป็นการแสดงของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ค่ะ
ประมาณชุดรำประกาศสตราว ขอบคุณผลงานเพลงนะครับประกาศสตราวของ ศิลปินสุรินทร์บ้านเรานะครับคุณไม้พิสิทธิ์พงษ์กิ่งแก้วนะครับแต่งเองร้องเอง
เอาละครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับหลังจากที่ได้ชมคลิปทดสอบกันไปแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปทดสอบนี้นะครับผมก็จะมีเพิ่มเติมให้ดูเป็นคลิปแยกต่างหากอีกนะครับอย่างเช่นตัว โฟร์ เค นะครับเนื่องจากวิดีโอนี้นะครับที่ผมทำคลิปรีวิวผมทำเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับดังนั้นเนี่ยแบบ โฟร์ เค เนี่ยผมก็จะ ตัดแยกเป็นอีกคลิปนะครับ โอเคนะครับ สำหรับตอนที่ผมไปถ่ายรีวิวนะครับผมก็ตอนที่ผมนำไปติดกับ gimbal นะผมก็จะใช้ตัวนี้มาช่วยนะครับ มันจะใช้เป็นลักษณะ จำลองว่าเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับเพราะว่า gimbal ของผมเนี่ยเป็นแบบที่ใช้กับสมาร์ทโฟนนะครับ จึงจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเอากล้อง action camera เนี่ยมาหนีบ นะครับหนีบเข้านะครับ หนีบเข้าด้านนี้นะครับ แล้วก็ไปจับกับตัว gimbal นะครับ แล้วก็ใช้ตุ้มถ่วงนะครับเพื่อให้ balance ดีนะครับก็จะช่วย ไม่ให้สั่นนะครับ โอเคขอบคุณที่ติดตามชม bggaro Review นะครับโอกาสหน้ามีอะไรก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ชมกันอีกนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของผมเอาไว้ด้วยนะครับฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ โอเคขอบคุณครับผมที่ชมคลิปนี้จนจบ วันนี้ สวัสดีครับ